สวัสดีครับผมสมโภช เกียรติไกรวันนะครับประธาน ที่ปรึกษา บริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิต ประเทศไทยจำกัด วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันสำคัญของนักขาย หรือตัวแทนประกันชีวิตในประเทศไทยที่จะมารวมตัวกัน สำหรับ คนที่สามารถ qualify ได้รับรางวัลในฐานะที่ผ่านพ้นเกณฑ์การวัดผลของสมาคมตัวแทนประกันชีวิตก็มีจำนวนมากมายประมาณสัก300กว่าท่านนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ ตัวแทนทุกๆคนนะครับทุกๆค่ายทุกๆบริษัทนะครับเช่นกันนะครับตัวแทนโตเกียวมารีนวันนี้ก็ได้รับรางวัล จำนวนหลายสิบท่านนะครับ ซึ่งผมถือว่าเป็นเกียรติประวัติของตัวแทนที่ทำงานในอาชีพนี้ ผมเองก็เคยผ่านการเป็นนักขายมาก่อนนะครับฉะนั้นเราก็รู้ว่าการเป็นนักขายแล้วได้รับรางวัลเนี่ยก็จะเป็นความภูมิใจแต่แน่นอนว่าเราต้องเป็นมืออาชีพนะครับขายประกันเนี่ย เป็นภารกิจที่เราจะต้อง ออกไปพบลูกค้าออกไปนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับฉะนั้น คุณจะเป็นนักขายที่ประสบความสำเร็จได้อย่างยาวนานเนี่ยคุณจะต้องปฏิบัติตัวในสิ่งที่ เป็นมืออาชีพในการนำเสนอขายนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องดูแลลูกค้าให้การบริการลูกค้าที่ดีนะครับและผมก็เห็นตัวแทนที่ประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่องจำนวนมากที่ปฏิบัติตัว ได้ดีนะครับ จนกระทั่งสามารถได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องเช่นกันก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่น่ายินดีสำหรับนักขายหรือตัวแทนประกันชีวิตในอุตสาหกรรมรวมทั้งขอแสดงความยินดีกับตัวแทนของโตเกียวมารีนประกันชีวิตทุกๆคนนะครับที่เราได้รับติด top 10 ด้วยอันดับ3อันดับ4แล้วก็อันดับอื่นๆอีกจำนวนมากนะครับ ขอบคุณครับ